สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ออสจะพาทุกคนมาทำปลาแซลมอนสมุนไพรค่ะสูตรนี้ก็ทำขายที่ร้านอาหารเหมือนกันนะจ๊ะ เดี๋ยวยังไงไปดูการทำกับพี่ออสเลยค่ะ มาค่ะทุกคนก่อนที่พี่ออสจะเริ่มทำพี่ออสมาทอดปลากันเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย แซลมอน แซลมอนชุบแป้งทอดก่อนนะคะพี่ออสชุบแป้งข้าวโพดค่ะ ไฟนี่พี่ออส น้ำร้อนน้ำมันเนี่ยร้อนจัดก่อนนะคะแล้วพี่ออสผ่อนลงให้เป็นไฟกลาง แล้วก็ทอดให้รอ รอให้แซลมอนเหลืองค่ะ ทอดมาได้สักนิดนึงแล้วนะคะ สองสามนาทีแล้วแซลมอนนี่มันจะสุกไวนิดนึงนะคะ แล้วเช็คดู นี่ แต่หน้าใกล้ได้แล้วแหละเพราะว่าแซลมอนมันจะจะสุกไว น่าจะได้แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเอาขึ้นมาดูก่อนสิ พี่ออนว่าได้แล้วแหละเพราะว่าแซลมอนมันสุกไวเดี๋ยวตักขึ้นเลยจ้ะ โอ้ ไม่นะคะ โอ้ แป๊บนึงนะ ว้าย ตักขึ้นเลย ก่อนที่เราจะมาเริ่มปรุงกันนะคะทุกคนเรามาดูส่วนผสมของมันก่อนนะจ๊ะ สิ่งที่พี่ออสเตรียมไว้นะคะก็มีพริก หอมแดงใส่ลงไปเลยจ้าหอมแดง แล้วก็กระเทียมซอย แล้วก็ ใบมะกรูด ตะไคร้ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะจ๊ะ แล้วก็พริกซอยส่วนอันนี้ มีก็ใส่ไม่มีก็ใส่ได้นะจ๊ะผักชีใบเลื่อยหรือไม่ก็ที่เขาเรียกว่าผักชีฝรั่งหรือ ผักขมห่อ นะคะโอ้โหเครื่องเครื่องเยอะนะคะปรุงเลยจ้ะทุกคน สิ่งแรกคือน้ำตาลพี่ออสจะใส่สักประมาณ สองช้อนชาละกันค่ะกะเอานะ กะเอาตามใจชอบนะจ๊ะสองช้อนชา ส่วนอันนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนอ คนอนะคะ สัก หนึ่ง หนึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลาใส่ไปเลย ใส่อีกนิดนึงแล้วกัน นะจ๊ะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือ นี่ค่ะ น้ำมันพริกเผานะคะ พริกเผา น้ำมันแห้งไปนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไร ใส่ไป สัก สอง สอง สองช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็อันนี้นะคะ นี่ น้ำซุปค่ะ ใส่ไป น้ำสต๊อก ถ้าไม่มีก็ใส่น้ำเปล่าไปนะคะ ใส่ไปอย่าใส่เยอะมาก เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห พี่ออสลืมอะไรรู้เปล่า มะนาว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปเอามะนาวก่อน มาอย่างเร่งด่วนค่ะทุกคน พี่ออสใส่มะนาวไปหนึ่งลูกเลย ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะนะจ๊ะ ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่ลดลงไป ตามอัธยาศัย อืม ใส่ลงไปค่ะ บีบลงไปเลยค่ะ ชอบเปรี้ยวๆ ใส่เยอะๆ เสร็จแล้วก็คนสิจ๊ะ คนเลย แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ชิมนะจ๊ะ คนให้มันทั่วก่อน ถ้าขาดอะไรก็เติมได้ตามอัธยาศัยนะจ๊ะ ส่วนปลาเนี่ยสามารถใช้ปลาอย่างอื่นก็ได้นะคะ พี่อ๋อใช้ปลาแซลมอน ถ้าใครมีปลานิล ปลาซีบรีมซีบา ก็ว่ากันไป ก็ใส่ได้จ้ะ เดี๋ยวพี่อ๋อชิมก่อนนะ น่าจะได้แล้วแหละ อืม อืม ได้แล้ว เรียบร้อยค่ะทุกคน เปรี้ยว พี่อ๋อชอบเปรี้ยว พอ หลังจากนั้น เดี๋ยวเรามาจัดจานกันจ้ะทุกคนจ๋า มาค่ะ มาจัดจานกัน นี่ พี่อ๋อก็ใส่ ใส่นี่ลงไปก่อน ค่ะ ใส่นี่ลงไป ใส่ปึ๊บ เรา เราทำขายเหมือนร้านอาหารเลยนะคะเนี่ย นี่ ใส่แซลมอนลงไป แล้วก็ราดนะคะ ราดสมุนไพรลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาแต่งจานด้วย ใบมะกรูดทอดนะคะ จริงๆพี่ออสต้องใช้ พริกแห้งนะคะพริกแห้งทอดแต่พี่ออสไม่มีพี่ออสก็ใช้พริกสดนะคะ ลงไป เด็ดสะระแหน่ลงไปค่ะ นี่ เรียบร้อยค่ะทุกคนแค่นี้เราก็จะได้ ปลาแซลมอนสมุนไพรนะคะสูตรนี้นะคะทำขายที่ร้านอาหารด้วยนะจ๊ะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ Mama Linda ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะทุกคนบ๊ายบายจ้า